ไม่ได้เจตนาไม่ไม่เจตนาไปว่าเขาอย่างนั้นไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นอยู่ที่เจตนาเป็นหลักนะเพราะฉะนั้นการทานการถ่ายรูปการถ่ายวิดีโอต้องอยู่ที่เจตนาการตั้งกล้องวงจรปิดมีหลายๆคนมาถามอาจารย์บอกอาจารย์กล้องวงจรปิดเนี่ยเราจะต้องบอกไหมเราต้องบอกไหมว่าบ้านเรามีกล้องวงจรปิดไม่ต้องบอกหรอกค่ะว่าวงจรปิดมันเป็นการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่บริเวณบ้านของเรา ถ้าเพื่อนบ้านเขาตั้งวงจรปิดอย่าอาจารย์มีกล้องวงจรปิดอาจารย์ก็จะเจาะไปที่ประตูหน้าบ้านกับประตูหลังบ้านลักษณะนี้เป็นต้นแต่ถ้าเกิดเมื่อไรเราปรับอ่ามีเพื่อนบ้านบางคนมีมาถามอาจารย์ว่าอาจารย์เพื่อนบ้านเขามีปรับปรับรัศมีของวงจรปิดมันมาทางบ้านเราเลยตรงมาทางบ้านเราเลยมันไม่ใช่รักษาความปลอดภัยเฉพาะบ้านเขาและเจาะไปที่ประตูบ้านแล้วแต่มันตรงมาตรงหน้าต่างบ้านเราอย่างเงี้ยแล้วจะทำอย่างไรมันละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของเราอย่างเงี้ยเราก็ไปบอกเจ้าของบ้านเขาบอกว่ารบกวนให้ปรับไปทางอื่นนะที่มีข่าวออกทีวีกันหลายครั้งเลยลักษณะนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นต้องระวังในส่วนของการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่นวงจรปิดมีได้แต่ให้อยู่ในรัศมีทั่วไปที่เราดูความปลอดภัยรอบบ้านเรา